โอเคครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูล เพื่อรับตั๋วกาชา สาม ใบนั่นเองนะครับโดยเมื่อวานนะครับผมทางเกมนะครับได้แจกตั๋วกาชามาในกล่องของขวัญเรา สาม ใบนะครับผมพร้อมกับให้เราตอบคำถามใน ไลน์ นะครับเพื่อรับตั๋วกาชาเพิ่มอีก สาม ใบครับซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้รับตั๋วนะครับสามารถเข้าไปตอบคำถามใน ไลน์ หรือว่าเข้าตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ทุกคนนะครับซึ่งถ้าใครที่เข้าไปตอบคำถามใน ไลน์ นะครับผมก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ให้เราเข้าล็อกอินได้เลยนะครับผมส่วนถ้าใครนะครับผมไม่ได้ล็อกอินในโทรศัพท์แล้วก็ไม่ได้มี ไลน์ Official ของทางของเกม LINE Rangers นะครับผมก็สามารถใช้ลิงก์ที่ผมทิ้งให้ตรงนี้ในการล็อกอินเข้าเกมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอปิดเกมก่อนแล้วก็เราเข้าไปล็อกอินเพื่อรับตั๋วกาชา สาม ใบกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปครับผมว่าเมื่อวานวันที่ สิบห้า นะครับผมทางเกมก็ได้แจกตั๋วกาชาให้เรา สาม ใบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีในส่วนของการตอบคำถามล็อกอินเพื่อรับ สาม ใบอีกเหมือนกันนะครับผมรวมๆแล้วถ้ารวมกับอันนี้เราก็จะได้ทั้งสิ้นประมาณ หก ใบนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับผมว่าเข้าลิงก์เมื่อกี้ก็จะได้รับตั๋ว สาม ใบนะครับขึ้นว่าวันนี้เลยนะครับผม เอาจริงช่วงนี้นะครับผมถ้ามีกิจกรรมแจกตั๋วแจกรูบี้อะไรต่างๆนะครับผมก็ให้เราเข้ามาล็อกอินได้เลยนะครับเพราะว่าในเดือนหน้าก็จะเป็นในเดือนของธันวาแล้วนะครับก็จะมีตัวละครสำคัญนะครับผมต่างๆเนี่ยหรือว่าตัวโหดนะครับมาให้เราได้สุ่มกันช่วงนี้ไม่ว่าจะแจกอะไรก็ควรเข้ามารับนะครับผมเพื่อเอาไปสุ่มกาชาในเดือนท้ายนี้เองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าจากที่ฟังข่าวมาก็น่าจะมาตัวโหดอยู่นะครับ